สวัสดีครับ หืม กับแม่เจี๊ยบ ตอนนี้ เราอยู่ที่ด่าน ศุลกากรมุกดาหารนะครับ ตอนนี้เรากำลังเฮ็ดเอกสารครับกำลังจะเดินทางข้าม ไปที่เมืองเซโนนะครับ ยัง
แม่นที่สุด กินงุบงุบงับงับ บ่อายเจ้าหน้าที่เพิ่นแนมเบิ่งเมื่อกี้ <laughs> พี่เจ้าหน้าที่เขาว่าจังไดนะ แต่สิเฮาไปหลีอยู่หม้องนะเขาว่าจังได
อยู่ไหน
ตรงนี้ไงที่พี่ว่า
เขาบอกว่า ผู้โดยสารที่มากับรถคันไหนครับ ถ้ามากับรถคันนี้ก็ขึ้นรถเลยอย่ามาอนอวยเลยนี่ครับ
<laughs> อ้นอัวเหรอ
อนอัวหน้าอนอัวหลังอยู่ครับว่า
อ๋อ
ไป
ไปค่ะไปค่ะ
นะครับเดินทาง
พี่เลยเลย มา
เขาจะจับ
เอาแล้วคนนี้คนนี้เอาเลยเอาเลย
เกือบแล้วน้องเกือบติดลูกปืน เกือบเดินนอนบ่ฟื้น
เสียไว้ไหมล่ะ
หลงรักเมียเขา เจ็บน้ำบ่ปากอกหักแล้วหนอตัวเรา มันบ่แม่นผู้สาว มันมีผัวแล้วน้องนาง ถีบมาตั้งดน จนเธอเริ่มโอนใจมา แต่แล้วกันดาผัวเธอเผย บ่กล้ามีแฟนนำบ้านเขา ดอก เพราะยังถูกหลอกด้วยความจนทนสู้ลำพัง บ่กล้ากระโดด พาใครมาเดินร่วมทางแค่ตัวเองยังอดบางครั้ง ทนเหงาเอาก่อนเด้อใจ ร้านข้าวมันไก่ปากซอยเจ้า เก่า ขอเส้นจนเข้าห้องมาดาเฝ้าหามา ใจ ชีวิตจนจนของผู้บ่าวบ้านบ้านสมัยไผสิกล้ามาสิ่งตาใส ยิ้มให้ผู้ใดเพิ่นกะลับตาสั่ง จิบเบียร์บางๆนั่งชิวๆเมื่อเงินเดือนออกสองปองร้อยของบ่าวบ้านนอกเหลือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง เปิดโฟนฟังเพลงตะเวนแยงตาเบาๆเติมหวังบอกกล้าไปเอื้อมใส่ไผดอกนาอายหูตัวดีบ่มีไผ แล สงสัยสายแนนอายบ่ทันปง ฟ้ายังบ่ส่งให้คนหักลงมา take care ชีวิตลำพังที่ขาดคนข้างๆดูแลแต่อย่างน้อยยังมีหักแท้ จากพ่อแม่ ที่รอ อยู่บ้าน จิบเบียร์บางๆนั่งชิวๆเมื่อเงินเดือนออกสองปองร้อยของบ่าวบ้านนอกเหลือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง เปิดโฟนฟังเพลงตะเวนแยงตาเบาๆเติมหวังบอกกล้าไปเอื้อมใส่ไผดอกนาอายหูตัวดีบ่มีไผ แล สงสัยสายแนนอายบ่ทันปง ฟ้ายังบ่ส่งให้คนหักลงมา take care ชีวิตลำพังที่ขาดคนข้างๆดูแลแต่อย่างน้อยยังมีหักแท้ จากพ่อแม่ ที่รอ อยู่บ้าน ที่นี่เมืองสวรรณเขต
ไดโนเสาร์
ใช่ไหม อันนี้จะเป็นวงเวียน ไดโนเสาร์ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่เมืองปิ่งไก่ เมืองเซโนนะครับ
อันนี้คือเซโนก็เหมือนวิ่งไปใช่ไหม
เซโนมันเป็น เมืองแห่ง ไก่ย่าง ถ้าภาษาไทยเขาเรียกไก่ย่างถ้า ภาษาลาวเขาจะเรียกปิ้งไก่เซโน ไปครับ ได้กินขนมดีๆได้ขนมมาก็จะเอามาฝากน้อง คือทอดน้องก่อน เพิ่นจัดขนมไว้น้องก่อนครับ เอาขนมมาฝากน้องกระตาหนึ่งเลยแม่นบ่นี่
บ่ให้กระตายแล้วกระตายจะเอาไปเก็บ
ให้แต่ขนมกระตาบ่ให้ เดี๋ยวไว้ถ้าต่อยไข่มดแดงบ่
แต่งให้มันสวยงามซื่อๆดอก
นี่ครับ
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
นี่น้องธิดาลาวเพิ่นได้ขนมมาเพิ่นก็คิดฮอดน้องเขาเอามาแบ่งน้องเอามาฝากน้องครับ ในวันที่ได้เดินทางกลับมาที่ลาวน้องธิดาลาวก็จะมีของติดไม้ติดมือมาฝากหมู่ฝากน้อง สู่รอบนะครับ ลอยหน่อย
เหี่ยวร้อนมาดิ
ห่วย
อันนี้ตามหัวมันไงครับ
<laughs> ก่อนที่เขาไปว่าน้องธิดาลาวเขาก็มาแวะตลาดสะก่อนนะครับตลาดนี้คือตลาดไซโน ธิดาลาวว่าหยังก็ เอาเขามารอจำปลาแดกติเสียมมึงปลาแดกติ โอ้ยสิปีกินน้ำบ่เป็นเด้อ
เฮ้ยมันไม่ดีมีคลิปที่เด้อ
นี่
สีตอนประเดี๋ยว
โอ้ โอ้ยนั่นไงข้าวจี่ ร้านข้าวจี่ใช่ไหมนะธิดา เนี่ย
ลงมาจอย ที่ติดนะเพื่อพ่อ
โอเค
เพื่อพ่อแพ้บ่ได้
เออไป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 
พอใจ
เอา ไหนผ้ามาแนวไหนคือเรียนนี้จากวะ ก็รอบตลาดเซโนนะครับ พาธิดาลาวมาซื้อบักสตรอเบอรี่ เป็นเห็นบักสตรอเบอรี่มันนะ ไปขอเงินพอได้แต่ว่าพอบ่มีเงินให้ <laughs> จมไม่พอว่าพอจะไม่ให้ลูกเลี้ยง โอ้ยบินบินบิน โอ้ยบิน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 
บินอีกแล้วแต่ไทยเอ้ยไม่ใช่ละ
เห็นธิดาลาวแล้วบินบินบินเลย อะไร
ถ้าสมมติ100 บาทจะได้อะไรที่พี่ถามให้รู้ไหม
เอา หนูสิซื้อหยังนี่
หนูเห็นสตรอเบอรี่ที่หนูทำมาจากพ่อ
อันละจักบาทน่ะ
อันนี้อันละเท่าจักบาท
อันนี้35,000
35,000แต่เงินไทยเป็นจักบาท
เงินไทยประมาณ
100
50 บาทนี่แหละ
เอาเงินไทยจ่ายได้บ่บ่มีเงินหั่นบ่ได้แลกเงินกีบ
เดี๋ยวเขาทอนเป็นเงินกีบก็ได้ แบงค์ร้อยแบงค์
พี่มาเลือกช่วยหนูหน่อย
โอ้ยสิพี่เรื่องไม่เป็น
ว่าสนิทกันหรือบ่เป็น
บ่เป็นแล้วเว้ย
อันไหนมันสิแสบ
นั่นละอันนั้นละ แซ่บ
มะขามแม่
เออ
มะขาม
มะขามขายจั่งใด
ตัวนี้โลละแสนตัวนั้นโล140,000
อ๋อบักขามหวานโลละแสน <laughs> ธิดาลาวมีเงินบ่
เขาก็กินแพงเลย
<laughs>
มามะขามโลละแสน เขากินแพงเด้เขาก็รู้เนาะ
เออ เขาก็เอา
พี่ถ้าสมมติเงิน
เออที่พี่มีอยู่
มันต้องเท่าไหร่
เอา
โล100,000เนาะ
โล100,000
แสนประมาณ150นี่แหละ
150เขาก็เอาเครื่องโล เขาก็เอาเครื่องโลก็พอ
<laughs> พ่อจะอิ่มเหรอเอาเครื่องโล
โว้ยอิ่ม พ่อบ่ายข้าวกินเอาหนูเลือกเลย
ตัวนี้โลละแสน
ตัวใดโลละแสน
ตัว
ตัวนี้
โดย
อันนั้นดิ
140,000
อันนั้น140,000หนูเอาอันไหน
เอาหมดสองเลย
ไม่แล้วเขาก็ชั่งเป็นขีดอยู่หนูก็เอาเท่าที่เอานั่นแหละ
อ่ะสิพี่ถือ
คักว่าบาน ธิดาลาวเลือกบักขามหวานโลละ140,000
ระดับหนูเลือกมะขามหวานแล้ว
ไปงานแปดงานก็บ่ได้คืนเด้อนี่140,000นี่ เขาสิไปลำอยู่ไสเขาจั่งสิได้เงิน140,000คืนธิดา
บ่จัก เนาะเป็นแสนบุเด้
อ่ะเลือกหน่วย
รู้เด้
เลือกหน่วยงามๆหน่อยแหม
กินมะขามโลละแสนบุนะ
เอาอย่าไปปนกันมันคนละราคา อันนั้นมัน100,000อันนี้มัน140,000
มันปนกันได้
ไม่มันคนละราคา มีเอาอันนี้นี่อันนี้มันงาม
เอาเหรอ
เออลูกนี้มันงามมันก็เลยราคา140,000อันนั้นมันหน่วยน้อยอันนี้มันหน่วยใหญ่
เพื่อพ่อแพ้บ่ได้ บอกใจอย่าให้อ่อนแอ ลูกตัวน้อยกว่าแทนที่จะเลี้ยงลูกได้ ให้ลูกเลี้ยงแทนบ่เป็น เอาเด้อพ่อ
บักกอกเด้อถือบักกอกพอเด้อ
อย่าว่า
พ่อบักกอกใส่หัวเด้อพ่อเห็นคลิปน่ะ
แพ้บ่ได้ บอกใจอย่าให้อ่อน เรื่องให้มันถึงเด้อ แค่นี้พอแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้ว่ากินซ้ำนี่
อ่าพอ
เอา ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี้
อิ่มอยู่ดอก
โมโหนำเด้อธิดาลาวเป็นคนเลือกเนาะที่พี่บ่รู้เด้
มันก็บ่ฮู้คือกันแหละ
เพิ่นน่ะเลือกบักขามเลยพ่อ
จังไดให้ลูกเลี้ยง ก็ยาจังไดลูกก็สิได้เลี้ยงอยู่ดีล่ะบัดพอ
อืม
ไว้ชราขึ้นมากะ
พอแล้วบ่ พอไป
ค่ะ อันนี้น้องธิดาลาวรับบทเป็นคนเลี้ยงพ่อนะคะ
อืม เอา
ได้แล้ว
ไปเพิ่นสั่งเบิ่งจักขีด
มันหลายขวดไปเอาออกเนาะ
<laughs> คือว่าจั่งซั้น
เอา
2 โล
ฮะ
2 โล
ครึ่งโลโอเคอันนี้ด้วยครับ
พี่
เอาเป็นจักบาทบาท
ซิมได้บ่
เอาก็ขอเพิ่นดีน่ะเพิ่นถามเพิ่นติล่ะชิมได้บ่
ขอได้บ่ล่ะคะ
เออเพิ่นให้ชิมอยู่
เนี่ยได้ สนใจดิบอกแล้ว
เป็นจักบาทบาทเนี่ยจ่ายเงินเพิ่น
อันให้เขา 200แล้วเราสิทอนให้เป็นเงินกีบได้บ่
โอเค
อยู่ข้างได้บ่
เอาเงินให้เพิ่นที่ละ
ทอน25,000
โอเค
มดกัด
<laughs> ว่าจังไหนก็ยังมีเงินทอนอยู่นั่นเด้ เหลือตั้งว่า25,000
ได้ได้ ไป
มันมีที่ไหน
ซิมก็ต้องเลือกหน่วยดิ
ห่วยซิมก็สิไปเลือกของเพิ่นคักแท้เดี๋ยวนี้
เอ้าเพื่อนมันถือใจแล้วก็จะซื้อเนาะ
เงิน200ได้คืนมันตั้งว่า25,000ธิดาหาไสได้
ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ
เออไปเอาเงินทอนนั่น ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไปเมื่อเฮาบัดแจ้งแล้วเฮา
เมื่อไส ฮะ เอามาซื้อซ้ำนี้อีหลีเนี่ย บ่ไปต่อบ่
มัวไปฮ้อนแดด
อ๋อใส่ๆเอามาเบิ่งเงินเหลือจักบาท นับเบิ่ง
เป็นหมื่นพุ่นเหลือเป็นหมื่นพุ่นน่ะ
ถือเงินมา200ได้กลับคืนมาเท่าใด
15,000
25,000
25,000
มันหาใช้ได้
มันหาบ่ได้ดอก
โอ้ คุ้มเป็นคุ้ม
เอาเงินไป200นะคะ
แน่ๆๆๆๆมันยังบาทมันยังบาท อ๋อ อยากได้ซะบ่
โอ้ยกินบ่ได้
เออมันกินบ่ได้ มาหาแวบีบของเพิ่นเล่นกับเป็น เอาอย่าแล่นมันสิล้ม รอก่อน ไปแล้ว
บินบ่
บิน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 
ลืมแล้วไปไหน
โอ้ แล่นหนีปลากันแม่ผู้หนึ่งแห่งบิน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 อยู่นี่
อะไรก็
ไหนเอาไปพอเบิ่งพอสิว่าจั่งใด บักขามหวาน
จังไรให้ลูกเลี้ยง
<laughs>
ลูกยังมีหน่อยอยู่
มาจมดูแท้
เป็นบ่เป็น
เอา เปิดทางนี้ดิพ่ออยู่ทางนี้
เงิน เอาไว้พ่อซื้อมาของหวาน
อืม
เนี่ย
ซื้อจักบาท
ซื้อเอาเงินให้200มาทอนมา15,000เลยนะ
เออกำไรล้วนๆนะ เอาเงินไว้200เพิ่นทอนให้ตั้งว่า25,000
พ่อยังได้ให้ลูกเลี้ยง
<laughs> บาดนี้
เออ
บาดนี้พอบีบเบิ่งบาดนี้มีตั้งแต่บักขามเป็นแมง
ป้าหาพันหลายกันด้วยอีก
ธิดาลาวเป็นคนเลือกเบิดซุหน่วยบาดนี้แกะออกมีตั้งแต่บง
<laughs>
เออให้พ่อพิสูจน์เบิ่งจักหน่วยเบิ่ง
เอาไอชิมด้วยนะคะแม่ให้พ่อปรุง เดี๋ยวหนูก็จะมาขอเหมือนเดิม
ป๊าดหนูก็จะมาขอเหมือนเดิมหั่นน่ะ แกะเบิ่งบาดนี้บ่มันมีแต่บงบ่
เฮ้ย
เว้อ
โอ้ย
โอ้
ตั้งเข้าไปมะขามส้มช่วย
หวาน โอ้หวานบ่โทแล้วธิดาลาวซื้อบักขามหวานให้พ่อกินหวานตา
หวานตา
กำไรล้วนๆแม่นบ่ถือเงินไป200ได้คืนมา25,000
เป็นหมื่นบ่
ไปอีกวะ
บ่
<laughs> เป็นหยัง โอ้ย เอานี่แหละครับ
แม่หนูเอาสตรอเบอรี่อย่างเดียว ไม่พวกหนูกินไปด้วย
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันเด้อครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันที่บ้านน้องธิดาลาวครับ